ครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับพระมาแล้ว ไปถอดรองเท้าลูก รองเท้า
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
<coughs> พี่น้องเมื่อคืน นะฝนฟ้าตกมานะครับโปรยปลาย วันนี้แอดมินคอแหบแห้งนะฮะ คอแหบแห้งนะครับ เจ็บคอ เมื่อคืน ฝนตก ในช่วงดึกๆนะครับมา แต่ตกไม่หนักพี่น้อง ตกมาพอชุ่มชื่นนะครับสำหรับ บรรยากาศยามเช้าหลังจากที่ฝนตกพี่น้องดูข้าวนาก็สดชื่นรับปลา บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้โล่งโปร่งนะครับ เหมือน เมฆหมอกที่เคยอึมครึมมาก็เหือดหายหมดเลยนะครับ สงสัยพายุ ที่พัดผ่านไปทางแถบ พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตร คงผ่านไปแล้วนะครับ อีสานเราตอนนี้ก็คือไม่โดนนะครับ สำหรับคลิป ใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชม กดติดตามกดไลค์กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ